เลื่อยวงเดือน 9 นิ้วยี่ห้อ Nikata ตัวนี้ 1,590 บาท ตัวนี้ 7 นิ้วนะพี่นะยี่ห้อ Nikata เหมือนกันราคาอยู่ที่ 1,100 บาท ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ราคานี้พี่จะได้อะไรมั่งมาดูกันให้จะพี่ 9 นิ้ว 2,900 วัตต์นะพี่นะ ส่วน 7 นิ้ว 1,200 วัตต์ 9 นิ้วสามารถใช้งานหนักๆได้พี่ซอยไม้ก็ได้ตัดไม้หน้าสามก็ได้เลยพี่นะ มาดูฟังเสียงดูพี่ 1,590 บาทพี่แถมใบให้หนึ่งใบนะพี่นะ อันนี้หกเหลี่ยมไว้ถอดนะพี่นะ ผ่านสองก้อน อันนี้ที่วัดระยะพี่ครบชุดพี่ ตัวนี้สามารถตั้งเหมือนไฟเบอร์ก็ได้พี่ ฟังเสียงดูพี่จะนุ่มมากพี่ดู สามารถปรับ ได้ถึง 45 องศาด้วยกันนะครับผม สุดยอดมากพี่ตัวนี้ มอเตอร์ข้างหลัง จะใหญ่มากนะพี่นะ ข้างหลังกดลงอย่างนี้ได้พี่ดู กดลงมันไฟเบอร์เลยครับผม ฟังเสียงดูพี่แน่นมาก ตรงนี้สามารถปรับ ให้แน่นนะพี่ สนับมือครับพี่มีที่จับให้เรียบร้อยตัดอย่างนี้พี่นะดูครับผมอ่ะลองดูนะครับผม นี้เป็นยี่ห้อ Nikata พี่ของแท้ราคา 1,590 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ของแท้ครับผม